สวัสดีค่ะ อาจารย์น้องนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์กมลทิพย์เอกธรรมสุทธิ์จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกับรายการสาระสารพันกับวิทยาหอการค้า รายการดีๆ ที่จะทำให้ทุกคนนั้นได้รู้จักกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ วันนี้นะคะแขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะเป็นศิษย์เก่านะคะของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ เรามาดูกันว่านะคะน้องๆศิษย์เก่าที่จบไปแล้วนั้นนะคะ ปัจจุบันนี้เขาทำอะไรกันอยู่บ้างนะคะ สวัสดีค่ะน้องเอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะนะคะ น้องเอก่อนอื่นให้น้องเอแนะนำตัวเองก่อนเลยลูกชื่อนามสกุล
ครับ ครับผมวัชรพันธ์จันทร์อนุการครับ ปัจจุบันก็เป็น กรรมการบริษัท Q Compact ครับ บริษัทดำเนินการธุรกิจเกี่ยวกับบริการคำปรึกษาฝึกอบรมฮะแล้วก็ จะดำเนินการกับเกี่ยวกับยื่นเอกสารต่างๆที่เป็นเอกสารสำคัญในการจัดตั้งโรงงานครับผม
อ๋อโอเคโอ้โหนี่ตอนนี้คือกรรมการบริษัทเลยนะคะ
ครับผม
น้องเอเดี๋ยวก่อนถามก่อน น้องเอจบจากสาขาอะไรคะ
ครับผม ผมเนี่ยจบจาก คณะวิทยาศาสตร์การอาหารครับ
นะคะก็คือสาขาวิทยาศาสตร์การอาหารนะ
การอาหาร
Food Science นั่นเอง
Food Sci นั่นเองครับผม
รุ่นไหนลูกรุ่นไหน
รุ่น6ครับผมรหัส
รุ่น 6 รหัส
37ฮะ
37 เดี๋ยว
37514050ครับผม
โอ้โหยังจำรหัสได้
จำได้ฮะ
น้องเอเดี๋ยวก่อนเอเนี่ยเรียน Food Sci รุ่น 6 นะคะ
ครับ
จบมาแล้วกี่ปี
เอ่อ20
20 ปี 20 เท่าไหร่ลูก ปีนี้
25ปีนะฮะ
20 โอ้โห25 ปีนี่คือศิษย์ก้นกุฏิของ
ฮะ
Food Sci หอการค้าเลยครูภูมิใจในเอมากลูก
ฮะ ครับผมครับ
นะคะ สมัยเรียนนะ เป็นยังไงมั่งไหนเล่าวีรกรรมตอนเอเรียนหน่อยสิ
สมัยเรียนนะฮะ เราเลือกสาขานี้เนี่ย
เออเออเออ
ตอนที่เรียนเลยฮะเรื่องก็คือเรื่องจากว่าเออเราจะทำยังไงดีนะเราก็เรียนไม่เก่งครับนะเราก็เลยคิดว่าจะทำยังไงให้เราอยู่แล้วมีอาชีพการทำงานได้นะครับ
เออ เออ แล้วจับพลัดจับผลูยังไงมาเลือก Food Sci
ก็คืออยากแค่ทำกะเพราไก่ไข่ดาวครับ
ตอนแรกนะความคิดแรกคือเรียนอะไรก็ได้ที่แบบว่ามีงานทำ
นะ ใช่ฮะทำใช่เลยครับทำกะเพราไก่ไข่ดาวแล้วให้อยู่ในกลุ่ม อร่อยที่สุดของประเทศอ่ะผมว่าก็คิดว่าน่าจะอยู่ได้แล้ว
เราคิดว่าถ้าเราทำอาหารได้อร่อยที่สุดของประเทศเราจะอยู่ได้ในสังคมเราจะมีงานทำได้
ครับ ใช่ ครับผม ใช่ครับ
แล้วณวันนั้นที่ตัดสินใจมาเรียนที่ Food Sci หอการค้า คิดว่าเป็นไงคิดถูกไหม
เออวันนั้นเลยครับก็ ก็เรียกว่าหนักใจเลยครับ
หนักใจเพราะอะไรลูกเพราะอะไร
นะฮะเพราะว่ามันไม่เหมือนกับที่เราคิด
ทำไมลูกทำไมเราคิดว่าเราจะทำแค่ข้าวผัดกะเพราแต่พอมาเรียน
ฮะ ใช่ฮะ
Food Sci จริงๆมันเป็นยังไงลูก
ฮะเจอทั้ง วิตามินไขมันเกลือแร่เราต้องไปนั่งวิเคราะห์ฮะ
อ่า
เขาก็ในหลักสูตรเนี่ยครับคือเขาอยากจะให้ว่า กะเพราไก่ไข่ดาวเนี่ยนะอันเนี้ยมีวิตามินไขมันโปรตีนเกลือแร่เท่าไหร่เท่าไหร่แต่เราแค่อยากทำมาให้อร่อย
อ่า อ่ะเราแค่อยากทำให้อร่อยแต่พอมาเรียน
นะฮะ
Food Sci จริงๆเราเรียนลึกถึงโครงสร้างของมัน
โหเรียนลึกเลย ใช่
เนาะในกะเพรานี่มันจะต้องมีองค์ประกอบโปรตีนไขมันอะไรเท่าไหร่บ้าง
ใช่ครับ ใช่ฮะ
รวมถึงควบคุมคุณภาพด้วยใช่ไหม
ควบคุมคุณภาพยังไงบ้าง
เออ <laughs> แล้วพอเรียนลึกแล้วเป็นไงแบบชีวิต
ใช่ฮะ ก็เรียนพอจะผ่านไปเรื่อยๆนะฮะก็คือผ่านแบบว่าเรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปด
อ่า โอเคครูเชื่อ
นะฮะ
สมัยเรียน
ตั้งแต่2เทอมแรกก็ได้ 1.50
เดี๋ยวก่อนปีแรกเข้ามา 1.50
ฮะ ไม่ไม่ฮะปีแรกได้ประมาณนัก 1.3 ฮะแล้วก็ปีเขาเรียกเทอมที่2ก็ได้ประมาณ
1.3
1.7
อ่ะเทอมที่สอง1.7 เฉลี่ยเลย
รวมกันมาก็ 1.50
1.50 โอ้โห
ก็ถ้าเกิดว่าต่ำกว่านั้นก็แม้กระทั่งศูนย์อะไรเลย0.01
retire
ก็ retire เลย
เออนะคะคือผ่านมาในปีหนึ่งด้วยความยากลำบากแล้วเรายังคงตัดสินใจเรียนต่อเพราะอะไร
นะฮะ ยากลำบาก เรียนต่อครับเพราะว่า
เพราะ
ลองดูสักตั้งครับ
อ่า
นะ เพราะว่าความยากคือพอ3เทอมรวมกันแล้วเนี่ยต้องได้ 1.75 ขึ้นไปด้วย
ใช่ต้อง
เราเลยจำเป็นจะต้องเคี่ยวเคี่ยวตัวเองขึ้น
อ่ะ
ก็รอดตายอีกพอดีก็ได้ 1.76
แล้วทำไมถึงมีความพยายามในการรอดตายได้ คือหมายความว่ามีเพื่อนช่วยหรือว่ามีอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยช่วยดูแล
ดีฮะ ตั้งตอนนั้นก็คือเรื่องของมีเพื่อนละนะครับมีเพื่อนเราก็ไม่อยากจะอะไรเอ่ยจากเพื่อนเพื่อนไป
อ่ามีเพื่อน จากเพื่อนอ่า
นะตอนนั้นก็มีเพื่อนอยู่ประมาณสักโอ้โห40คนได้
เออรุ่นนั้นเยอะอืม
แล้วก็อาจารย์ก็เขาเรียกเอ่ยใส่ใจดูแลครับนะอาจารย์ก็คุณพ่อก็มาหาอาจารย์เลยฮะ
อืม คุณพ่อคุณพ่อมาที่มหาวิทยาลัยเออ
อ่า แล้วก็อาจารย์ก็เลยกำชับเขาเรียกว่าดูแลเป็นพิเศษเลยครับ
เป็นพิเศษนะ
ก็เลยเคี่ยวเข็นก็เลยรอดไปได้
รอดผ่านมา
ไปเรื่อย
ปีที่สองเรียนมาจนกระทั่งจบ
ๆปี
จบกี่ปีลูก
จบ5 ปีอะ
5 ปีเต็ม
ฮะ
จากมหาลัยหอการค้าไทยแต่เราก็เรียนจนจบ
ฮะ จนจบฮะ
เนาะคืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงเรียนนานเพราะพอเราติดโปรมันก็จะมีบางรายวิชาที่ไม่สามารถลงทะเบียนเรียนได้นะคะคือเขาจะกำหนดเนาะว่าต้องไม่เกินกี่หน่วยกิตอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราลงน้อยกว่าเพื่อนๆเราก็เลยต้องใช้เวลาเรียนนานกว่าเพื่อน
ใช่ ครับใช่ ใช่
แล้วคุ้มค่าไหมกับการจบ
เรียกว่าคุ้มค่าครับในวันหนึ่งที่เราเหมือนเราเป็นเด็กอะครับ
เออ
เราไม่รู้หรอกว่าข้างหน้ามันคืออะไร
ใช่
นะฮะแต่พอเรามี อะไรเอ่ยประกาศนียบัตรเป็นวิทยาศาสตร์การอาหาร
อืม
นั่นหมายถึงว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้วครับของการทำงานจริงแล้ว
อืม อืม
เป็นใบเบิกทางทำให้เราเนี่ยได้เข้าไปสู่แวดวงอุตสาหกรรมผลิตอาหารแล้วประเทศไทยนี่ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นครัวของโลกเนาะ
อืม
นะฮะมันเลยทำให้มีโรงงานผลิตอาหารนะฮะทั้งระดับกลางเล็กใหญ่เนี่ยค่อนข้างมาก
อืม
เราเนี่ยสามารถไปในสาขาต่างๆเนี่ยสาขาโรงงานต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างหลากหลายเลย
อืมเพราะฉะนั้นพอเอเรียนจบปั๊บก็สมัครทำงานในโรงงานเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โรงงานแรกที่ทำถามได้ไหมลูกจำได้ไหม
ผมก็เป็น บริษัทน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมครับ
อ่าทำอะไรลูกสมัคร
ทำตอนนั้นก็อยู่เป็นผู้ช่วยแผนกประกันคุณภาพครับนะ
อ่าก็คือเริ่มจากเป็นผู้ช่วยประกันคุณภาพในโรงงานของน้ำพริกเนาะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เนอะน้ำพริกเผาเออ
เช้าเช้ามาเราก็ต้องไปทาง นั่งตรวจวัดความเค็มแล้วนะครับของน้ำเกลือ
เออ
นะครับแล้วก็ต้องมานั่งชิมน้ำพริกเผา
เออ
วันละ8ถัง
<laughs> แปดถังเออเออ
อ่าฮะน้ำพริกคลุกข้าวอีกต่างหาก
เออ
น้ำจิ้มไก่เป็นขวดๆเราก็ต้องชิม
เออต้องชิมทั้งหมดนะ
นะฮะชิมทั้งหมด
เออ
นะฮะแล้วเราก็เดินไปตรวจรอบๆโรงงาน
อืม
นะครับเราทำอย่างนั้นนะฮะมาประมาณสักปี2ปีฮะแล้วเราก็เริ่มขยับนะเริ่มค้นคว้าหาเรื่องของความรู้เกี่ยวกับพวกเรื่อง
อืมอืม อ่า ความรู้
Photoshop ตัดแต่ง
อ่า
นะครับ เราก็พอมีความสามารถปั๊บเราเพิ่มความสามารถเข้าเราก็เลยกลายเป็นยื่นอย
อืมก็เลยมาทำแบบ
นะฮะ ยื่นอย
ยื่นเอกสารให้อย
ใช่ฮะ ยื่นอยยื่นประกันสังคมยื่นอะไรทุกอย่างที่เกี่ยว
อ่าอ่าอ่า ก็คือเกี่ยวข้องกับเอกสาร
ใช่
นะเริ่มขยับตัวเนาะจากการที่เป็น
ครับ จาก
QA ในโรงงานก็มาทำเกี่ยวกับทางเอกสาร
ใช่ ใช่ครับใช่
ให้กับโรงงาน
ใช่ฮะเพราะว่ามันเวลาเราทำงานเนี่ยมันมีความตื่นเต้นละเพราะว่ามันมีความรู้ที่หลากหลายที่มันอยู่นอกห้องเรียน
อ่ะ อ่า นอกห้องเรียน
นะฮะ
แต่เราสามารถเรียนรู้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ แล้วเราก็ทำงานอยู่ที่นั่นประมาณสัก4 ถึง 5 ปีแม้กระทั่งบ่อบำบัดน้ำเสียเราก็ไปดูด้วย
อืม อ่ะดูทุกอย่าง
นะฮะ ดูทุกอย่าง
ของโรงงานครบวงจร
ที่ ที่เขาสั่งมา
อ่า
เพราะว่าเรามองว่าทุกๆอย่างมันก็คือเป็นประสบการณ์และเป็นความรู้ใหม่ๆที่มันเสริมทับเราเข้ามา
โอเค เออเออ อืม เสริมความรู้ให้กับตัวเราเนาะ
ใช่ครับ
คือเราไม่ปฏิเสธงานที่เขายื่นให้
ใช่
ถึงแม้บางครั้งเราอาจจะบอกเอ้ยมันไม่เกี่ยวข้องกับฟู้ดนี่เนาะอย่างน้ำเสียอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่
เราก็เลยเรียนรู้
ไปเรื่อยๆ ใช่ครับ
ถามหน่อยสิว่าไอ้การเรียนในมหาลัยอ่ะพอไปทำงานจริงอ่ะเราได้เอาความรู้สมัยเรียนอ่ะลูกมาช่วยในเรื่องของการทำงานบ้างไหมลูก
นะครับความรู้นะครับมีเป็น100%นะฮะเราอาจจะเอาไปใช้ประมาณสัก30%
เออ เออ อ่ะ
แต่30%นั่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานที่เพียงพอ
พื้นฐาน อ่า
นะฮะในการทำงานและ
ในการทำงาน
ในสายโรงงานนะครับ
เออและไอ้ส่วนที่เหลืออีก70%เนี่ยคืออะไร
มันก็จะอยู่ข้างในครับมันอยู่ข้างใน
อ่า inner ของเราความขยันความตั้งใจความมีวินัยเดี๋ยวก่อนครูถามจริงสมัยเรียนเนี่ย
ใช่ ใช่
เราก็ประเภทเข้าห้องสาย
เข้าห้องไม่ครบด้วย
<laughs> เออเข้าห้องไม่ครบด้วยแล้วพอไปทำงานนะลูก
ครับ
เรา ไปทำงานตรงเวลาทำงานตามเวลาเขาเลยไหม
พอมันมีความสุขอะครับ พอมันมีความสุขเนาะ
อันนี้สำคัญ
มันมีความสุขนะครับแล้วมันมีความสำคัญในองค์กรเราเป็นเฟืองใหญ่ในการขับเคลื่อน
อืม ขององค์กรนั้นๆ
ขององค์กรด้วย ช่วงนั้นก็ทำอะไรเอ่ยตอนที่เราเข้าไปอยู่ประมาณ4ปีนะฮะก็ทำระบบตัว GMP HACCP แล้วก็ ISO 9000 เนาะ
โอ้
เราก็ได้เห็นอีกหนึ่งอาชีพที่อะไรเอ่ยเขาโรงงานเขาจ้างเข้ามา
อ่า โรงงานเขาต้องการเนาะระบบควบคุมคุณภาพสากล
ใช่นะฮะเขา ใช่ฮะเขาก็เรียกว่าที่ปรึกษา
นะคะ ที่ปรึกษา
มันก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ผู้ประกอบการเนี่ยเขาต้องดูแลเขา
ใช่ใช่
นะฮะนะก็มาพาไปทานข้าวด้วย
เราก็เลยเป็นไง อ่า
เขามาสอนเราด้วยเอ๊ะดีเนาะอาชีพนี้นะฮะเราก็จดไว้จดไว้
เออ เออเออเออ จดไว้จดไว้
อ่านะฮะ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วไอ้สายอาหารเนี่ยมันมีอีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นที่ปรึกษา
ที่ปรึกษา
ด้านของคุณภาพ
ใช่ครับใช่
ระบบคุณภาพนะ GMP HACCP
ระบบคุณภาพ ใช่ครับใช่
นะคะรวมถึง ISO ด้วย
ใช่ตอนนั้น ISO 9000 ตัวแรกๆเลย
เราก็ เราก็เริ่มจดไว้ว่า
เราเริ่มละ
อาชีพนี้น่าสนใจ
ใช่ครับ
จากนั้นเราขยับตัวยังไง
ในระหว่างที่ได้ทำงาน
พอครบ 4-5 ปี เออ
ในบริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยไม่ประนอมนะครับเราก็ที่โรงงานก็มีจ้างที่ปรึกษาเหมือนกัน
เออ ค่ะ
อาจารย์ที่ปรึกษามาจากทางไบโอเทคฮะศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ
อ่า อ่า
อาจารย์ก็ได้เห็นแล้วล่ะว่า เพิ่นที่ไบโอเทคนะฮะเปิดรับสมัครหน่วยงาน Food Safety
อ่า
Unit พอดีฮะ อ่าฮะ แล้วอาจารย์ก็เห็นหน่วยก้านแล้วว่า
เรา
มันพอไปได้นะ
อืม
ยื่นเอกสารได้ทำระบบได้นะครับ
อ่ะ อ่ะ
มีประสบการณ์มีความรู้นะครับแล้วก็
อืม อืม
ทำอื่นๆได้ที่ไม่ใช่แค่ทำระบบ
อ่ะ ไม่ใช่แค่ดูโรงงานนะก็คือสามารถเขาเรียกอะไรพัฒนาได้เด็กคนนี้พัฒนาได้เอางี้ดีกว่า
Food Safety ใช่ อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
อาจารย์เขาเลยแบบชักชวนเรา
อาจารย์ก็เลยชักชวนฮะ
เออ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีคู่แข่งด้วยนะฮะที่เป็นคู่แข่งในการคัดเลือก
เออ เออ
เป็นเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วย
โอ้โหเขาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งส่วนเรานี่คือเรียน5 ปี
เรียน5ปีด้วย 2.0 ด้วย
เอออ่ะ
เรียกว่า 2.0 ด้วยนะ
2.0ด้วยกับการจบ
ก็มันถือว่าเป็นโอกาสครับโอกาสไม่เคยรอใคร
อืม ถูกต้อง
หน้าที่ของพวกเรานะครับก็คือต้องทำตัวเองให้มีโอกาส
ให้มีคุณค่าให้มีโอกาส
ให้มีคุณค่าพร้อมกับโอกาสที่มันมาเข้ามามันจะพอดี
เข้ามาต้องคว้าไว้
ใช่เข้ามาต้องคว้าไว้ก็แม้ตอนนั้นนะครับเงินเดือนประมาณสัก25,000แล้วนะฮะ
อ่า อ่าตอนอยู่โรงงาน
เข้าไปนี่ 8,500นะ
อ่ะ
4ปีที่25,000ก็ถือว่าก้าวกระโดดเหมือนกัน
จะใช่สมัยนู้นนะ 20 กว่าปีที่แล้ว
แต่ ใช่ฮะ ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ได้เงินเดือน15,000
อ่าลดลงพูดง่ายๆเงินเดือนลดลง10,000 บาทตัดสินใจยากไหมกับการไปเพราะอะไร
ลดลง ลดลงใช่ ไม่ยากเลยฮะไปเลย เพราะว่าต้องลองดูเพราะว่าเรามันคืออาชีพ
อ่ะเรามองถึงอาชีพ
เรา มองขยับไปมากกว่านั้น
ที่เราอยากเป็นเราอยากไปเป็นที่ปรึกษาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มจาก
ใช่ ใช่ฮะ
Food Safety
ใช่ Food Safety
ไปหน่วยงานนั้นเงินเดือนลดลง
ก็ ลดลงฮะแล้วก็อยู่ไกลขึ้น
อืม อ่า
นะก็ทุกอย่างต้องแลกครับ
ต้องแลก
ต้องแลกเพราะโอกาสมันมาแล้ว
อืม อืม
เราก็เลยไปอยู่ที่ ไบโอเทคครับ
อืม
แล้วก็หน่วยอยู่หน่วย Food Safety Unit เริ่มเป็นที่ปรึกษา
Food Safety คราวนี้เราเริ่มขยับเป็นที่ปรึกษาให้กับโรงงานอื่นๆบ้าง
นะ ใช่ เริ่มตอนนี้
เป็นยังไงลูก
ก็ต้องออกนอกพื้นที่ฮะแล้วก็ต้องทำงานแบบอะไรเอ่ยบางทีต้องออกแต่เช้าตีห้าก็มีกลับ4
อืม อ่า
ทุ่มก็มี
อืมอืมอืมเพราะเดินทางทั่วประเทศเนาะโรงงาน
ใช่ฮะอยู่กับลูกค้านานสุดก็คือเที่ยงคืนเลย
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนอยู่ที่ชลบุรี
ทำเอกสารกันเหนื่อยเลย
ใช่แล้วก็แต่ก็ทำอยู่ตรงนั้นประมาณ4 ปีครับ
4 ปีที่อยู่ตรงศูนย์
อ่าฮะ
Food Safety นั้นได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์
ใช่ โอ้โหได้เข้าไปโรงงานได้เห็นกระบวนการผลิตได้เห็น
ทำงานด้าน Food Safety เอ อ
อะไรเอ่ยวิธีการควบคุมคุณภาพในโรงงานว่าเขาคุมอะไรกันยังไงบ้าง
อ่า ต่างกันยังไงบ้างคือเราเจอหลายโรงอ่ะพูดง่ายๆ
ใช่ครับได้เจอกันหลายโรงนะฮะก็
แล้วจากนั้นทำอะไรต่อลูกเอ
จากนั้นก็ ย้ายมาอยู่ครับที่สมาคมวิทยาศาสตร์อาหารแห่งประเทศไทยครับอยู่ที่โฟร์แซ
อยู่ที่โฟสแตท
นะฮะ ก็คืองานเดิม
อ่ะก็ยังคงเป็นที่ปรึกษาอยู่แต่ว่าย้ายหน่วยงานมาอยู่ที่โฟสแตทแทน
ใช่นะฮะก็อยู่ตรงนั้นได้มาประมาณ4
อ่า
ปีเหมือนกันครับ
4 ปีเหมือนกัน
ฮะคราวนี้เนี่ยก็เริ่มแก่กล้าแล้ว
แต่ก็เริ่ม
นะเริ่มแก่กล้าเริ่มเชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญ เราถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ
นะฮะ แล้วช่วง
ด้าน Food Safety
ใช่ช่วงนั้นนะฮะเมื่อสักน่าจะเกือบ20 ปีที่15 ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ สถาบันอาหารก็เริ่มมีโครงการเกี่ยวกับ Food Safety แล้วก็มีงบต่อเนื่องด้าน
อ่า
Food Safety นะครับในการพาผู้ประกอบการเนี่ยได้ระบบมาตรฐานต่างๆ
อ่าก็คือผลักดันนะให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยได้รับระบบ
นะฮะ ผลักดันและ ใช่
Food Safety สากล
ฮะ เราเริ่มมองเห็นภาพแล้วว่าเอ้ยอย่างนี้เราลองไปเปิดของเราเองดีกว่า
อ่า
ซึ่ง
นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปิดบริษัทของ A
งานก็มีหลากหลาย ใช่ ครับ ใช่ใช่เราก็เริ่มเป็นที่ปรึกษาครับ
เออ
มีช่วงที่พีคสูงสุดก็มีที่ปรึกษาประมาณ30 คน
อืมก็คือมีลูกน้องในบริษัทพูดง่ายๆเนาะ30
อืม ใช่
คน
ใช่ครับ 30 คนนะฮะ
อ่าโห รับทั่วประเทศไทย
และ ทั่วประเทศเลยตั้งแต่อะไรเอ่ยเชียงรายยังไปสู่ไหงโกลก
อ่าอ่าอ่า รับหมด
ยะลาเลย
เออเออเออก็คือโรงงานอุตสาหกรรมในไทยมันมีเยอะมากนะคะตอน
อ่าฮะ ใช่และงานก็หลากหลายขึ้นก็คือเริ่มมีด้านพัฒนาผลิตภัณฑ์พัฒนาบรรจุภัณฑ์ด้านระบบ
อ๋อ เรียกว่าเริ่มเป็นที่ปรึกษาแบบครบวงจรนอกจากเป็นที่ปรึกษาด้าน Food Safety แล้วเรายังเป็นที่ปรึกษาด้านของการพัฒนาสินค้า
อ่าฮะอ่าฮะ ใช่
ให้กับ
ใช่ฮะ
ลูกค้าเราด้วย
ลูกค้าด้วยเล็กกลางใหญ่วิสาหกิจชุมชนแล้วก็ไปหมด
อ๋อ อ๋อ เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบเหมือนขยายธุรกิจเนาะแทนที่จะทำแบบเป็นที่ปรึกษาด้าน
ขยาย ใช่ครับใช่
Food Safety อย่างเดียวก็เริ่มขยายธุรกิจเริ่มเห็นลู่ทาง
ใช่ เริ่มเห็นลู่ทางแล้ว
ในการขยายธุรกิจโอ้โหนี่เรียกว่าเป็นเด็กวิทย์หัวการค้าจริงๆเนาะ
ใช่ ฮะฮะฮะมัน
แล้วจากวันนั้นจนวันนี้เป็นยังไงบ้างลูกกิจการ
โอ้ก็ตอนนี้ก็ถือว่าเปิดบริษัทมาได้ประมาณน่าจะสัก15 ปีน่าจะได้นะ
15 ปีตอนนี้เป็นกรรมการ
ใช่ครับนะ
บริหารของบริษัทก็คือบริษัทของตัวเองแหละพูดง่ายๆ
ฮะ ใช่ครับ
นะคะ
ตอนนี้เราก็มองไปถึงในเรื่องของการทำระบบเรื่องของเอาซอฟต์แวร์มาใช้ในการทำระบบแล้ว
อ่าเพราะว่าตอนนี้คือเริ่มเรื่องของ AI เรื่องของคอมพิวเตอร์เข้ามามีบทบาทกับกระบวนการผลิต
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ใช่
นะและการควบคุมคุณภาพมากขึ้น ทันสมัยมากเลยเอก็เลยคิดว่าเฮ้ยเพราะฉะนั้นต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ใช่ เพราะว่าโจทย์ของเราเนี่ยคือเราทำงาน
เออ
consult นะครับมาประมาณ20 ปี
เออ
25 ปีแล้วเนาะ
อืม
เราเห็นเรื่องของวิธีการทำงานนะครับ
เออเออเออเอกสารนะคะ
เอกสารเนี่ยนะครับมันณวันนี้ฮะกับณย้อนกลับไป 25 ปีเนี่ยมันเหมือนเดิม
อืม อ่า
มันเหมือนเดิมแล้วพอผู้ประกอบการเนี่ยมีปัญหาคือพอยิ่งทำระบบเยอะขึ้นเนี่ยก็เป็นไงเอ่ยก็ยิ่ง
เออ
ภาระเอกสารยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆนะ
มั่วละ หนักขึ้นเรื่อย
ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ย จะสังเกตได้เลยว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะทำงานอะไรก็ตามเนี่ยแม้กระทั่งในโรงงานนะฮะ
ๆค่ะ
ใช้ถ่ายภาพส่งไลน์กัน
อ่าจริง
จบ มีปัญหาเหรอถ่ายภาพส่งไลน์แก้ไขเสร็จยังจบจบจบ
อืม ถ่ายภาพถ่ายภาพ อ่า
นะฮะอ่าฮะ
จบงานด้วย
ด้วยหลักฐาน
หลักฐาน
ที่เป็นภาพถ่าย
ใช่
แต่ ภาพถ่ายเหล่านั้นน่ะไม่ได้ถูกเอามาใช้ในการทำระบบคุณภาพ
อ่าคือไม่ได้มีการ record เก็บไว้อย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ฮะมันไม่ได้ถูกเก็บไว้เป็นหลักฐาน
อ่า เออเออ
ไม่ได้ถูกใช้เป็นหนึ่งในวิธีการ
ในการตรวจสอบ
ในการใช้ตรวจสอบ
อืม
นะเราก็เลยทำพัฒนาโปรแกรม
อืม
นะครับขึ้นมา
อ่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการนำไปประยุกต์ใช้กับผู้ประกอบการ
อ่าก็คือเป็นโปรแกรมที่เราพัฒนาขึ้นมาเอง
3-4 ราย ใช่เป็นโปรแกรมที่พัฒนาจากที่ปรึกษา
เนี่ย อ่ะ
ไม่ได้พัฒนาจากโปรแกรมเมอร์
อ่า
เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในรูปแบบที่
user
มันควรต้องเป็น
เออคือ user รู้จริงว่างั้นเถอะเขารู้ว่าเขาควรจะต้องใช้อะไรบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่เรียกว่านำไปใช้ได้จริง
ใช่ฮะ ใช่ครับใช่ครับนำไปน่าจะทำไปใช้ได้จริง
นะแก้ไขปัญหาที่โรงงานเกิดขึ้นได้จริงๆอีกครั้งหนึ่งบริษัทอะไรลูก
ใช่ Q Compact ครับผม
Q Compact นะคะเผื่อมีผู้ประกอบการท่านไหนนะคะได้มาดูเทปนี้เนาะแล้วสนใจนะคะที่จะนำเทคโนโลยีนะคะโปรแกรมที่
ครับ
A และทีมงานนะคะได้พัฒนาขึ้นมาจาก User จากผู้ใช้งานจริงนะคะ เอาไปใช้ในบริษัทตอนนี้กำลังทดลองอยู่กี่บริษัทและ
ครับ สี่บริษัทครับ
4 บริษัทนะคะ
ครับ
นะคะลองดูนะคะว่าสนใจนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ที่อยู่ที่ติดต่อบริษัทไว้ให้ครูด้วย
ได้ครับได้ครับได้ครับ
นะคะนี่คือผลงานเนาะของเด็กๆนะคะที่สาขา Food Sci ของเรานะคะฟู้ดหอการค้าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะไม่น่าเชื่อเลยจากวันนั้นเด็กที่แบบ เรียนเข้ามาด้วยเกรด 1.3 อาจารย์และเพื่อนดูแล
ใช่
เอผ่านและจบด้วยเกรด 2.0 ภายในระยะเวลา 5 ปี แต่มาถึงวันนี้ A ได้พิสูจน์แล้ว ว่า A สามารถเป็นเจ้าของบริษัทแล้วเป็นบริษัทที่มีหัวคิดก้าวหน้าด้วยเนอะครูต้องบอกว่าที่ครูทึ่งเอมากๆนะคะผลงานที่ภาคภูมิใจนะคะของสาขาฟู้ดเราเอมีอะไรอยากจะเชิญชวนน้องๆมัธยมนะคะที่อาจจะกำลังตัดสินใจที่จะเรียนต่อนะคะในระดับมหาวิทยาลัยด้านฟู้ดเกี่ยวกับมหาลัยหอการค้าไทยบ้างไหมคะ
ครับ ได้ครับ
เรียนเชิญเลยลูก
ประเทศไทยนะครับก็เป็นประเทศที่เป็นเกษตรกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนครับประเทศไทยยังเป็นครัวของโลกอยู่ ยังไงก็ตามเนี่ยครับในการ ทำงานด้านอาหารเนี่ยครับนะเราจะไม่ตายครับมีงานทำแน่นอน
อืม อืม
นะครับแล้วยิ่งได้มาอยู่ในสังคมที่มีเพื่อนๆนะครับแล้วมีอาจารย์ที่ดูแลใส่ใจเรานะครับ แล้ว เราจะพาท่านเหล่านั้นนะฮะจะพาพวกเราเนี่ยไปสู่เป้าหมายที่สำเร็จได้แน่นอนครับผม
ค่ะวันนี้นะคะก็ขอบคุณเอมากๆนะคะที่มาเล่าประวัติเนาะทั้งการเรียนแล้วก็การทำงานนะคะให้กับรายการสาระสารพันกับวิทยาหอการค้านะคะขอบคุณเอมากๆค่ะเอสวัสดีลูกนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ